สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม สุพันธ์ชุนแสนดีตอนนี้กำลัง เก็บกวาดเอาใบไม้นะครับ อันนี้ข้างหลังเนี่ยคือบ้านพี่สาวนะครับ พี่สาว คือเขาอยู่ที่ประเทศอังกฤษมาแบบ ปีละครั้ง แล้วหลังบ้านเนี่ยก็รก รกมากใบไม้ใบอะไรใบมะม่วงใบอะไรนี่เขาก็ ร่วงลงมาเต็มสวนนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำวิธีการ คือวิธีการดูแลรักษา ต้นไม้นะครับ แบบ <coughs> ให้มีความชุ่มชื้น ให้ดินเนี่ยมันชุ่มชื้นโดยที่ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนก่อนนะครับ ครับและนี่ก็คือบ้านพี่สาวนะครับ เขาปลูกบ้านไว้นานแล้วแหละ เขาอยู่ที่ ประเทศอังกฤษนะครับ มาปีละครั้ง ผมก็บอกนะครับว่าเขาจะมาปีละครั้ง และในสวนก็ไม่มีใคร ดูแลให้นะครับ แกก็ปลูก อันนี้ก็คือเขาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่พี่สาวก็บอกว่าต้นเชอรี่นะครับ ตอนนี้ไม่มีผลแล้ว ผลก็จะเป็นสีแดงๆชมพูชมพูรสเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วอันนี้ก็คือต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่ามัลเบอรี่ นะครับนี้กำลังออกผลออกมาแล้วนะครับ ดินตอนนี้กำลังแห้งนะครับ แห้งมาก แล้วอันนี้ก็ต้น น่าจะเป็นต้นมะนาวหรือว่าต้นส้มโอนะผมไม่รู้ถ้ามันออกผล มาผมถึงจะรู้นะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ยมะม่วงรอบ รั้วนะครับ พี่สาวก็บอกว่าเนี่ยหน้า เราผลออกมาเนี่ย ผลจะดกมากแล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะมาเก็บกินแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้กินก็ให้ชาวบ้านเขากินไปนะครับ แล้วอันนี้ก็พุทราต้นพุทรา ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่พร้อม ที่จะกินได้นะครับ แล้วอันนี้ก็ต้นพริก ต้นพริกมันเขาว่ามันงอกขึ้นมาเอง แล้วก็มีเพราะว่าพี่สาวก็ปลูก พี่สาวบอกว่าอันนี้ ลูกท้อนะฮะ แล้วต้นพริกก็ขึ้นมาเอง ครับ แล้วอันนี้ก็ต้นพุทราอีกต้นหนึ่งนะครับ พุทราพันธุ์นี้ลูกเขาจะเล็กหน่อยนะครับ ลูกเขาจะเล็ก ครับและนี่ก็ต้นสะเดา ต้นสะเดา เขาออกดอก โดนตัดนะครับเพราะว่าเขา <laughs> มีคนเขามาเก็บเอายอดแล้วก็เอาดอกเขาไปทาน ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ แล้วอันนี้ก็ชะอม พอมาอยู่พอมาถึงนะครับทานทุกวัน <laughs> เอาไปจิ้ม น้ำพริกแล้วก็เอาไปผัดใส่ ไข่นะครับไข่เจียว อะไรแบบนี้นะครับต้นชะอม งามอยู่เหมือนกันนะครับ งามมากเลยครับ แตกยอดออกมา แล้วอันนี้ต้นนี้นะครับ เขาเรียกว่า มะกอกฝรั่ง ต้นนี้ผมปลูกไว้นะครับ ตอนที่แกขึ้นบ้านใหม่นะครับผมปลูกไว้เป็นอะไรเป็นที่ระลึก อายุก็ประมาณ ได้12 ปีแล้วนะครับนี่เกิน12 ปีผมคิดว่านะเห็นลูกเขาแบบดกมากเลยนะครับ ที่นี่ไม่มีใครกินกัน <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่มีผลไม้เยอะนะครับ มีแบบให้กินทุกอย่างเขาก็เลยไม่ชอบกินกัน ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าข้างล่างเนี่ยบนพื้นดินเนี่ยจะมีใบไม้เขาร่วงหล่นลงมานะครับ ไม่มีใคร เก็บไม่มีใครกวาด ถ้าบ้านเราเขาจะเก็บเอาไปเผานะครับแต่วันนี้ผมจะไม่เผานะครับผมจะเก็บเอามา กองไว้ตรงแบบ ต้นไม้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะช่วยเก็บความชื้นให้เขาได้เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ ครับส่วนลูกมะพร้าวที่แบบ อันนี้น่าจะเป็นลูกมะพร้าวที่ลีบนะครับแล้วเขาก็ร่วงลงมา อะไรแบบนี้เราก็เอาไปวางทับนะครับวางทับพวกใบไม้ที่อยู่ ที่ผมเอาไปใส่ในโคนต้นไม้นะครับ ป้องกันไม่ให้พวกใบไม้เขาปลิวนะครับ เวลามีลมแรงอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะเอาพวกนี้นะครับ เอาไปวางทับได้ ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือพวกน้ำล้างผักหรือว่าน้ำล้างจานนะครับ อันนี้คือน้ำล้างผัก เวลาผมล้างผักผมไม่ล้าง ในซิงค์ก็คืออ่างล้างมือว่าล้างจานนะครับ เพราะว่า น้ำเขาจะไหล ไหลแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับ ผมจะล้างในกล่องแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้แล้วเราก็เอามารดผักนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับผมนะครับ ผมจะเก็บน้ำมาไว้นะครับ เพื่อที่จะมารดต้นไม้ โดยเฉพาะน้ำแบบน้ำที่เราล้างผักหรือว่าล้างจานหรือว่าแบบ น้ำซาวข้าว น้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆเวลาเราล้างอะไรเนี่ย เราอย่าให้มัน พยายาม อย่าล้างในอ่างล้างมือหรือว่าล้างจานนะครับ เพราะว่าน้ำที่เขา ล้างที่เราล้างน่ะ เราจะทิ้งไปนะครับ ถ้าเราจะ ล้างในกระถางไม่ใช่ในกระถางในถังในอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บเอาน้ำเนี่ย มารดผักได้นะครับ เขาไม่ทำอันตรายให้พืชผักนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ สารเคมี มันเป็นน้ำเปล่าๆนะครับ แต่ที่สกปรกเท่านั้นเองนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วก็ดูแล้วมันแบบมันสวยสะอาดตาใช่ไหมครับ ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือวิธีการทำสวนแบบง่ายๆนะครับ ผมใช้เวลา ไม่ถึงชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาใบไม้นะครับ เอามาใส่ตรงโคนต้นไม้ เพื่อนๆอาจจะ นำเอาไปใช้นะครับ พวกใบไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยเราอย่าไปทิ้ง อย่าเอาไปเผาทิ้ง เพราะว่าควันเนี่ยมันทำให้โลกร้อนนะครับ มันไม่ดีต่ออากาศเราสูดเข้าไป เข้าปอดแล้วมันทำให้เป็นโรคต่างๆนะครับ เราก็เอามาใส่ไว้ในต้นไม้แบบนี้นะครับ ช่วย เก็บรักษาความชื้นให้ต้นไม้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมผมสุพันธ์ชุนแสนดี Frodo พาเล่นพาทำคิดถึง Frodo อยู่นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ พุทราครับหวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว